วงแตก กัมพูชาตอบโต้เสียงดังลั่น หลังไทยลุกขึ้นท้าชนบนเวที UN ประกาศชัด ทุ่นระเบิดถูกวางใหม่ และเรามีหลักฐาน หลังทหารไทยบาดเจ็บและสูญเสียขาถึง 7 นายในไม่กี่เดือน ไทยโชว์ทั้งวิดีโอ ภาพถ่าย และรายงานผู้สังเกตการณ์อาเซียน ยืนยันว่ากัมพูชาฝึกทหาร วางทุ่นระเบิด PMN 2 ใหม่ๆ และกระทำผิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างจงใจ แต่ฝั่งกัมพูชาออกมาโต้ทันทีว่า ไทยกล่าวหาไร้หลักฐาน เป็นการเผชิญหน้า ไม่ใช่ความร่วมมือ พร้อมสวนว่าไทยทำเป็นละครการเมืองบนเวทีโลก แต่ไทยไม่ถอย บอกตรงๆว่า ถ้ากัมพูชาบริสุทธิ์ใจ ควรเห็นด้วยกับข้อเสนอจัดตั้งคณะสอบสวนอิสระของ UN เพื่อเคลียร์ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ปฏิเสธทุกอย่าง ด้านกัมพูชาโวยกลับว่า หลักฐานไทยไม่เป็นกลาง ไม่ได้พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่กลับพูดเกินเวลาจนประธานประชุมตัดไมค์กลางเวที แล้วคุณคิดว่าการรับมือของไทยบนเวทีโลกนี้เหมาะสมแล้วหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ